สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับกระแส สตอรี่ และ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชา เย็นนี้อย่าลืมนะคะ ไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันด้วยนะคะ ที่โรงเรียนวัดราชบำรุง คลองสี่ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ และคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนอกจาก เอาความน่ารักของน้องแอ้มมาฝากนะคะ และช่องทางการติดตามผลงานของน้องแอ้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ ก็สามารถไปติดตามผลงานเพลง ฟังเพลงเพราะๆของน้องแอ้มได้นะคะ ที่สำคัญขอแสดงความยินดีกับน้องแอ้มนะคะ ตอนนี้ยอดวิวไป สี่จุดเจ็ด ล้านแล้วค่ะ สำหรับเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน เรียกได้ว่าฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆนะคะ สำหรับเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน และสามารถเข้าไปรับฟังเพลงอื่นๆได้นะคะ ที่ Song The Official นะคะ และช่องทางการติดต่อ และก็ชมผลงานของน้องนะคะ TikTok ของน้องตามที่ขึ้นไว้ให้นี่เลยนะคะ ใน TikTok จะมีคลิปน่ารักน่ารักของน้องแอ้มเยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามรีบเข้าไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ น่ารักทุกคลิปเลยนะคะ ขอบอกจะได้ ชมไปยิ้มไปเหมือนเหมือนกันกับแอดเนาะ แล้วก็ช่องทางทาง Facebook นะคะที่ขึ้นไว้ให้ ก็สามารถไปติดตามน้องได้ จะได้ทราบความเคลื่อนไหวว่าวันนี้น้องไปเล่นที่ไหนไปแสดงที่ไหนเดินทางยังไงนะคะ น้องก็จะลงไว้อยู่ใน Facebook นะคะ สามารถไปติดตามน้องได้เลยค่ะ และที่สำคัญคลิปนี้ต้องการมากราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็รายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ ที่ คลิปที่แล้วนะคะ แอดพูดผิด พูดผิดแล้วพูดผิดอีกต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ จากดวลเพลงชิงทุนกลายเป็นดวลไมค์ชิงทุนนะคะ พูดผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ต้องขออภัยรายการดวลเพลงชิงทุนและ เอฟ ซี ของน้องแอ้มไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ